ครับ สวัสดีครับ ช่างดล Master Car ครับ วันนี้พบปัญหาในกระบะนิสสัน นาวาร่า NP 300 นะครับ เป็นกระบะดีเซลยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ มาด้วยอาการช่วงล่างมีเสียงดังนะครับ แล้วก็ยางรถนะครับ กินขอบในนะครับ สังเกตนะครับ ยางรถนะครับ จะมีสะพานยางด้านนอก และสะพานยางด้านใน หรือยางขอบนอกและขอบในนะครับ มุมตัว toe out นะครับ มุม toe out ก็คือมุมใน มุม toe in คือมุมสะพานนอกนะครับ ตอนนี้มุม toe out ของศูนย์ล้อนะครับ มีปัญหาทำให้ยางนะครับ กินสะพานยางด้านในเนี่ยนะครับ เนี่ยแหละฮะปัญหามาจากช่วงล่างนะครับ สะพานยางด้านในนะครับ หรือตัว toe out นะครับ ที่มีปัญหาการกินไม่เท่ากันนั่นคือศูนย์ล้อนะครับ ศูนย์ล้อองศาไม่ได้นะครับทำให้มีปัญหาการกินยางไม่เท่ากันนะครับ สาเหตุหลักนะครับ ถ้ากินยางเป็นบ้างมาจากโช้คนะครับ ถ้ากินยางขอบในแบบนี้นะครับ มาจาก ลูกหมากแหลก ตัวในหรือไม้ตีกลองที่เขาเรียกกันนะครับเนี่ยครับหลวมครับ นะครับ ปกติแล้วลูกหมากแหลกตัวในนะครับ อันนี้ของใหม่นะครับ จะต้องแน่นนะครับ แน่นมากนะครับเนี่ยครับลูกหมากแหลกหลวมครับ นะฮะเป็นสาเหตุครับ แล้วก็ช่วงล่างมีเสียงดังนะครับ ลูกหมากกันโคลงนะครับ บูชปีกนกนะครับ แล้วก็ลูกหมากปลายแหลก ลูกหมากปีกนกล่างหลวม เนี่ยครับท่านได้ยินเสียงไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมรถคันนี้ช่วงล่างเวลาเจอทางขรุขระหรือตกหลุมนั้นมีเสียงดังนะครับ นี่ช่วงล่างเนี่ยนะครับ หมายถึงความปลอดภัย หมายถึงการขับขี่ หมายถึงสมรรถนะของรถนะครับ ท่านนั่งอยู่หลังพวงมาลัยท่านต้องการความมั่นใจในการขับขี่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านพบปัญหาช่วงล่างมีเสียงดัง อย่าลืมนำรถที่คุณรักนะครับ เข้ารับบริการตรวจเช็คที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการนะครับ ในการดูแลระบบช่วงล่างนะครับ ปีกนกล่าง ลูกหมากดังนะครับ บูทแตกนะครับ ปีกนกบน ลูกหมากหลวมนะครับ เนี่ยครับมีเสียงดัง นะครับ แล้วก็บูทแตกนะครับ แล้วก็ลูกหมากแหลกหรือไม้ตีกลองครับ ลูกหมากแหลกตัวในหลวม นะครับ ลูกหมากแหลกตัวนอกหลวมนี่แหละครับ สาเหตุครับที่ทำให้รถของท่านนะครับ ช่วงล่างมีเสียงดัง การขับขี่ไม่เกาะถนนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กินยาง นะครับ กินยางสะพานยางด้านในของท่านนะครับ อาจจะต้องเสียเงินค่ายางด้วยนะครับนี่นะฮะสาเหตุมาจากช่วงล่างนะครับ แล้วก็การตรวจเช็คการปรับตั้งศูนย์นะครับ ตรวจเช็ครถอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญ ฝากท่านผู้ใช้รถด้วยนะครับธนดลออโต้เซอร์วิสแอนด์ออโต้แก๊สลาดประเขาซอย 52 ซ่อมจบหมดปัญหากว่า 20 ปีแห่งการบริการนะครับ ทุกวันพฤหัสติดตามไลฟ์สดทางเพจ Facebook ช่างดล Master Car เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมง ถามตอบปัญหารถยนต์กับช่างดล Master Car นะครับ ท่านที่มีปัญหาเครื่องยนต์สั่นสะดุดกระตุก หรือมีอาการเบาดับ ช่วงล่างมีเสียงดังแบบนี้นะครับ โทรสายสดถามตอบปัญหารถยนต์กับช่างดลได้ครับ และทุกวันเสาร์ครับทางสถานีวิทยุ FM 105 เวลา 5 โมงถึง 6 โมงเย็นรายการ Master Car นะครับ และมีไลฟ์สดด้วยทางเพจ Facebook ทาง YouTube Channel ช่างดล Master Car นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ มีคลิปดีๆมากมายในช่อง Channel YouTube ช่างดล Master Car แล้วพบกันนะครับ